สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี มือใหม่ของเรานะผมมารีวิว ไอ ดี สิบห้า วันนะว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ไหนไปถึงอะไรบ้าง แล้วมีแผนจะทำอะไรต่อเนาะ มาโอเคครับผมมาเริ่มกันที่ตัวละครของเราเลยที่แบบน่าภูมิใจเหลือเกิน <laughs> แต่ความจริงไม่ค่อยได้ปั้นตัวละครในช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบฟาร์มเจาะรูตัวละครยาวๆเลยนะครับ อืม แทโอพวกแทโอพวกอะไรก็เหมือนเดิมนะผมแทโอกล้า คังมูระก็ เริ่มมีแผนที่จะปั้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็น พนุ่มคลายนะผมก็คือเอาไปลงทางด้านของ ศึกคิงปราสาทในกิลนะครับผมก็เลย ปั้นขึ้นมาแทนเฟิงเยี่ยน <laughs> ปั้นขึ้นมาแทนเฟิงเลยนะผมเพราะว่ามัน damage มันแรงอะ damage แรงกว่าเฟิงโดยแบบใช้ ซี ศูนย์ ก็จบเลยอะไรวันนี้ นะครับผมแล้วก็แรงกว่าทากะด้วยถ้ามีทากะก็ก็ไม่ได้ปั้นแน่ๆเพราะมันมีคลายเพราะว่ามีคลายนี่แหละครับ อืมส่วนยันเฮยังไม่ได้เริ่มปั้นนะทุกคนก็จะไปเริ่มปั้นอีกทีก็เป็นช่วงที่แบบ เริ่มที่อยากอยากจะเล่น พี วี พี จริงๆหรือว่าแบบ ที่อยากจะใช้น้องจริงๆนู่นแหละครับผม อากิล่าก็ยังไม่ได้ปั้นนะเบสกิตก็เหมือนเดิมครับผม ตัวที่เหลือก็เหมือนเดิมนะนี่อย่างรินอย่างเงี้ยผมก็น่าจะเอาไปเล่น พี วี พี ก็ได้นะผมอาจจะไปทำเป็นทีมเวียด พี วี พี แต่ว่า เพลตันก็ยังไม่มา <laughs> เพลตันก็ยังไม่ ยังไม่มา <laughs> เพลตันก็ยังไม่มานะผมอาจจะไปทีมกายภาพก่อนก็ได้นะเพราะถ้าผมจะทำก็เป็นแทโอเอ่อคังมูระแล้วก็คลายนะผมก็คือสามตัวนี้แบบ เป็นตัวหลักเนาะ ถ้าจะเล่น พี วี พี เนาะส่วน ทางด้านนี้ก็เป็นซีนนะผมซีนเอสปาด้าเนาะส่วน ทางด้านของปาสคาลผมก็มีนี่ละผมมีแหวน <laughs> ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ฟาร์มฝันร้ายนะเอาจริงๆมันก็เลยไม่มีแหวนเพราะว่าก็อย่างที่เห็นครับทรัพยากรทางด้านของเงิน เอ็ม ไม่พอนะผมก็เลยแบบว่า ผมก็เลยมาหยุดที่ สิบสี่ขีดหนึ่ง อาจจะต้องดันด่านต่อแล้วเพื่อที่จะไปด่านที่ไกลกว่านี้เพื่อได้อุปกรณ์ที่ขายได้ราคาแพงขึ้นเนาะ พวกเดซี่พวกอะไรนี่ก็เหมือนเดิมครับผมอืม อีวานโยอีพวกนี้ก็ปั้นมาอยู่เบรกอยู่แค่นี้นะครับผมส่วนเซราเซราก็ อยู่ในช่วงที่กำลังจะปั้นครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมาทำเป็นเลโอกับโคลอี้นะเพื่อที่จะไปเล่นทางด้านของ เอ่อ dungeon พัฒนานะผมอืม ทางด้านของ dungeon พัฒนาเราอยู่ที่ด่านสิบประมาณสาม สามด่านมั้งที่ผมเล่นไป เดี๋ยวให้ดูทีมคร่าวๆอย่างธาตุไฟนะผมธาตุไฟผมก็ถึงถึงชั้นสิบแล้ว ด้วยทีมนี้นะครับผม <laughs> ด้วยทีมนี้นะให้ให้ปาสคาลฉีดสองทีก็จบแล้วนะครับธาตุไฟค่อนเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายครับถ้ามีปาสคาลวิกิตมีลีน่าด้วยก็ดีนะครับผมอืม ทางด้านของธาตุดินธาตุดินก็คล้ายๆกันครับไม่ได้แตกต่างกันมากแค่ แค่เปลี่ยน ยู อี ออกมาใส่เป็นแบรเชลแทนแค่นั้นเลย ให้ปาสคาลฉีดเหมือนเดิมนะผมอืม แล้วจะเป็นทางด้านของธาตุแสงใช่ธาตุแสงคือโจ๊กเกอร์ผม เป็นทีมประมาณนี้นะผมเป็นโจ๊กเกอร์ up ขึ้น บวกห้าได้ก็คือจบเลยบวกห้า หกดาวนะครับก็ สบายๆครับยืนชิวๆไปก็ ให้ เอ่อทีน่าฮิลให้อีวานกลางโล่ ส่วนสองตัวนี้เอามาทำไมเอามาทำ damage หลายทีอ่ะเนี่ย มันตี damage หลายทีมันช่วยลดลดเกราะของทางด้านของไอ้น้องเห็ดได้นะ เนี่ยอย่างโคลอี้ก็ก็ตีหลายทีอ่ะเออมันมันตีหลายทีแต่ skill มันตีหลายทีก็เลยเอามาแค่นั้นเอง แค่นั้นเลยนะเหตุผลมีแค่นั้น นะครับส่วน อันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยว ว่าจะว่าจะลองเล่นอยู่เดี๋ยวขอลองลองเล่นสักครั้งก่อนเพราะว่าเลโอเราก็สามารถยืน น่าจะสามารถยืนได้แล้วแหละไปเปลี่ยนของให้มันเป็นแบบถึกๆหน่อยก็ โอเคละมันก็เจาะรูเพิ่มอาจจะไม่ต้องเจาะก็ได้ก็ไม่รู้ก็ลองดูก่อนแค่นั้นเลยนะครับอืม ส่วนธาตุน้ำธาตุน้ำก็เหมือนกันครับน้องโคลอี้เพิ่งเพิ่งขึ้นหก หกดาวมาก็ ปกติน้องยืนไม่ไหวแล้วมันไม่มีตัวตัดฮิวมันก็เลยแบบลำบากแค่นั้นเลยนะครับ เฟิงเยี่ยนก็มายืนแบบเขาเรียกว่าอะไร ยืนกันแช่แข็ง นะครับแค่นั้นเนาะ ก็จบไปแล้วสำหรับ dungeon ธาตุต่างๆ dungeon พัฒนานะครับ ส่วนทางด้านของทีมลง raid นะผม ทีมลง raid เราอย่างน้อยเราก็เป็นถึงด่านสิบของทุกๆ raid แล้วนะเดี๋ยวจะอธิบายเลยว่า ตัวละครประมาณไหนเนาะ อย่างมังกรนะผมเป็นเลเชลบิสกิต ซีนยูอีแล้วก็อีวานนะครับผมก็ สี่ตัวหน้าถึกๆยืนนานๆครับส่วนเซอินก็มันก็ต้องไปเน้นทางจุดอ่อนกับ crit rate นะ crit rate ผม up มาหกสิบความจริงมันใช้ประมาณห้าสิบเก้าก็ได้นะแต่ว่ามันเกินมาหกสิบห้าเพราะว่า ถ้าไม่ใส่ชิ้นนี้มันก็ไม่มีชิ้นอื่นมาแทนแล้วมันก็เลยต้อง คีล้นๆส่วนจุดอ่อนนะจุดอ่อนผมจะที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาบวกกับ skill ของบิสกิตนะครับผมก็เพิ่มอีกเหลือเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไอ้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาบวกอีก ยี่สิบสอง ก็ล้นอยู่ดีนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดูการจัดลำดับ skill นะครับ แน่นอนครับเปิดมาก็ต้องให้บิสกิต buff ครับบิสกิตบิสกิต buff แล้วผมให้ ยู อี buff ต่อเลยเพราะว่า ถ้าเราไป buff เลเชลก่อน ซีนเราอาจจะยืนยืนตีไม่ได้ยืน skill ไม่ได้พอนะครับผมอืม นั่นแหละผมก็เลย ทำการ buff ของ ยู อี ก่อนเพื่อที่จะเป็นการเด้งเลือดของซีนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้มันได้เล่นนะแล้วก็ให้เลเชลปล่อยนกฟินิกซ์ออกไปนะครับมันจะได้เพิ่ม damage เมื่อที่ซีนเราไปสับนะผมก็คือ skill ถัดมาก็เป็นของซีนเลยนะผม เป็นซีอินปุ๊บเสร็จปุ๊บก็มาใส่ของเรเชลตรงนี้นะผมมาลดความเสียหายที่มังกรมันสร้างขึ้น หรือไม่ก็เปิดโล่ก่อนก็ได้นะ เปิดโล่ของเอ่อทางด้านของอีวานก่อนก็ได้แต่ผมเซตมาประมาณนี้ช่วงที่ซีอินเจ็บๆอ่ะในในตอนที่เป็นตอนสับสุดท้ายนะ มันจะได้แบบ save เลือดของเซอินด้วยไม่งั้นอ่ะเซอินเราจะตายเดี๋ยวมันจะ save ไม่ได้ก็เลยจัด skill มาเป็นแบบนี้นะครับ โล่ของอีวานก็เลยอยู่อันดับที่หกแหละ อืม ส่วนทางด้านของดันวัวดันวัวเราก็แบบสไตล์เดิมๆเราอยู่แล้ว ผมยังไม่ได้เปลี่ยนของแต่ละตัวเลยครับ ดันวัว ก็เลยเป็นทีมนี้ฟาร์มไปยาวๆผมทางด้านของเอ่อแครอนนะผมลีน่าเอ่อปาดานะครับแล้วก็อีวานแล้วก็เดซี่นะครับผมก็ อย่างที่เห็นกันเลยมันก็เป็นตาเดิมๆเดซี่ก็ไม่ได้ทำของเพิ่มแล้วก็ปล่อยยังปล่อยไปอย่างนี้เพราะมันเคลียร์ตรงนี้ได้แล้วแต่ภายภาคหน้าต้องทำเพิ่มแน่นอนครับ ถ้าจะเล่นชั้นที่สูงกว่านี้นะครับ ต้องทำพวกให้มันถึกกว่านี้แหละให้มันยืนได้นะครับ อืมแล้วก็เปลี่ยนของพวกเอสปาด้าให้มัน damage แรงๆ บิวตัดออฟลองให้มันแบบตึงๆนะ ตอนนี้ก็หาอยู่แต่มันก็ยังไม่ได้ทุกคน คิดดูผมฟาร์มแบบเยอะๆใช่ไหม กดขายทีไรก็คือแบบหายหมดเลย เพราะว่ามันเป็นแบบออฟออฟหลักมันเป็นแฟลตหมดเลยก็คือแบบไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือแบบฟาร์มทีไรคือหายหมด แบบไม่มีของเปลี่ยนไม่มีของใส่คือฟาร์มแทบตายก็ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> อาจารย์การการจัดลำดับ skill ครับผมก็เปิดด้วยเดซี่ครับผมแล้วก็ลีน่าฮิลเลยนะครับ เพราะว่าบอสจะทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราก็ให้ป้าดาใช้ skill ล่าง skill บนนะครับ เราก็มาเป็นกลางโล่คารอนค่อย heal สุดท้ายแค่นั้นเอง แค่นี้ก็ auto ได้แล้วครับ ชิวๆเนาะส่วนถัดไปนะเป็นไฮด้านะผมไฮด้าเราก็ ผมก็ได้เพิ่มแค่ไอ้นั่นแหละแหวนให้กับพาสคาลนะ เพราะว่าจะได้เป็นจุดอ่อนร้อยนะครับผมพาสคาลเราจะได้จุดอ่อนร้อยแค่นั้นเองนะครับผมก็เป็นวิกตอเรีย วิกตอเรีย ลูซี่ บิสกิต อีวานพาสคาลสี่ตัวหน้าถึกๆครับพาสคาลก็ขอให้ได้ยืนได้ก็บอกขอแค่ได้ยืน ยืนให้ได้ cri ให้ถึงจุดอ่อนให้ถึงแค่นั้นพอ อัพ skill นี้มาได้ก็ดีนะผมถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากๆ อัพมาได้ก็ดีนะครับ ส่วนการจะลอง skill ในการ auto นะผมก็คือ เราจะกดเราจะเอา skill ล้างของลูซี่ไว้อันดับที่หนึ่งแน่นอนว่าเปิดเกมมามันจะไม่ใช้ของลูซี่ มันจะใช้ของบิสกิตก่อน พอบิสกิต buff เสร็จบอสถึง turn บอสบอสจะใช้ skill ไว้ลดลดเกราะแล้วก็ลูอ่าลูซี่มันก็จะล้าง มันก็จะเป็น combo แบบนี้เนาะล้างเสร็จปุ๊บฉีดเลยนะผม <laughs> บาสคาวฉีดแล้วก็รีแล้วก็ฉีดนะผมแล้วก็กางโล่แล้วก็ค่อยให้ลูซี่ heal อีกทีนึงเพื่อที่จะลด skill cooldown skill รีรี skill ของอ่าปัสคาวก็คือรี skill ล่างของปัสคาวนะครับผม ลูซี่อย่างน้อยผมก็แนะนำให้เป็น ซี หก เนาะ ก็พยายามหน่อยครับผม อย่างนั้นมันก็ต้องมันก็ต้อง ซี หก เพื่อที่จะให้มันเวลาที่มันล้างอ่ะ เนี่ย มันจะได้ลด cooldown skill ทางด้านของปาสคาลนะครับผมก็คือ สิบห้า วินาทีเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ลดลดเยอะนะ แล้วถ้าแบบว่าตัวไม่ออกเลยทำไงดี ก็พยายามเน้นเล่นเล่นเล่นกิลครับ เล่นเล่นปราสาทของกิลเยอะๆนะ ผมว่า ดูดิดูสิ่งที่ผมได้มานะ เล่นปราสาทของกิลมาก็คือนี่ครับ เป็นใบเลือกอัศวินหายากนะ พยายามเล่นให้เยอะๆ เชื่อผม กิลอ่ะมันมันดีอยู่แล้วมันมันได้ของแบบนี้นะ เพื่อที่จะ อืม เพื่อที่จะแบบ มีตัวละครพวกนี้มาอัพใช้นะ ทุกคนมันได้ของดีอยู่เชื่อผมเถอะ <laughs> เล่นไปเถอะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้เนาะ เนี่ยอย่างพวกผมได้ก็เนี่ย อยู่มานี้แหละ ความจริงมันไม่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 ใช่ว่ามันได้นั่นหรอกนะ แต่มันก็โอเคอ่ะ เออ แล้วก็ได้ได้ใบพวกเนี้ย อย่างใบพวกนี้มันก็แบบมีแบบเนี่ย อัศวินต่างๆ drop บางที drop ออกตัวนั้นนี่นู่นก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้แย่เลยทุกคนเอาจริง ก็เล่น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 ไปครับผม แล้วก็ร้านค้าพวกร้านค้าพวกนี้ก็ซื้อนะผมซื้อให้หมดเลย มีใบอะไรมีใบอะไรมาเราซื้อนะทุกคน สองดาวสามดาวซื้อให้หมดดูดิผมซื้อหมด <laughs> ผมซื้อหมดจริงนะเอาจริง เนี่ย ruby ผมก็ได้ฟาร์มกันฟาร์มกุญแจผมก็ยัดแปดสิบบีทุกวัน เอ่อ ruby ผมก็ยังแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยไหมยี่สิบเอ็ดเค ละ ก็สองหมื่นหนึ่งพันก็เกือบก็เกือบสองหมื่นสองละพรุ่งนี้ก็สองหมื่นสองแน่ๆแหละถ้าฟาร์มมาจริงๆเนาะอืม มีหลายคนก็อาจจะอยากทราบว่ามันคุ้มไหมซื้อแปดสิบบีมาฟาร์มสิบสี่ขีดหนึ่งมันคุ้มไหม ผมก็มองว่ามันคุ้มนะทุกคนเราอย่าไปมองแค่ว่า เฮ้ยเราได้บี้กลับคืนมาในร้อยรอบเนี้ยเราได้มาแค่แบบเท่านี้เอาไปคูณแบบว่า เอ่อมันได้กี่กล่องได้ประมาณเจ็ดสิบกล่องคูณเจ็ดสิบแล้วมันได้ไม่ถึงนั่นนี่นู่น ก็อย่าไปมองแค่นั้นครับว่ามันมีมันมีกุญแจจากการที่เรา เอ่อไปซื้อจากร้านบางทีหลุดจากร้านค้ามาในร้านค้าเบตเตอร์เลตบ้างอะไรแบบนี้มันก็ได้เพิ่มจากตรงนี้บ้างนะมันก็จะได้จาก arena บางทีอาจจะซื้อ arena ซื้อจากเกียรติยศซื้อจากกิลอะไรแบบนี้มันก็ มันก็มีใช้ได้เรื่อยๆทุกคนมันไม่จำเป็นต้องแบบไปเฟกขนาดนั้นว่าแบบ เฮ้ยมันไม่คุ้มผมไม่ซื้อมันถ้าทำอย่างนั้นผมมองว่ามันอาจจะโตช้าไปสำหรับเราสำหรับผมแล้วกันอาจจะโตช้าไปไหนจะจากกิจกรรมอีกมันได้มันได้เยอะนะทุกคนพวกกุญจงกุญแจเนี่ยเนี่ย มันก็ได้การที่คุณปล่อยบอทปล่อยฟาร์มคุณก็ได้ตรงนี้มาเพื่อที่มาเสริมเพื่อที่เพื่อที่จะมี ruby เพิ่มขึ้นมากขึ้นใช่ไหมล่ะ เออไหนจะบี้รีต่อวันนั่นนี่นู่นอีก มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับในการเล่นของผมที่ผมเล่นมาตลอดผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปหวง ruby อะไรขนาดนั้นอ่ะอืม เพราะว่าผมมองว่า มัน มันต้องใช้จริงๆทุกคนขนาด ขนาดซื้อแปดสิบแล้วผมก็ยังมองว่าไม่พอเลย แต่ถ้าซื้อร้อยอ่ะ ruby ผมหมดแน่ๆ ถ้า <laughs> ซื้อแบบร้อย ruby ผมหมดแน่ๆผมก็เลยแบบโอเค ก็แปดสิบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเป็นอีเวนต์ของ เอ่อพวก raid boss นะ ก็ลงยี่สิบรอบได้สี่สิบชิ้นอะไรวะนี่ก็ พยายามดัน raid boss ให้ขึ้นขึ้นชั้นสูงๆได้นะครับผมขึ้นสูงๆได้ยิ่งดีนะครับ อืมแต่ละดันแต่ผมก็หยุดไว้ที่สิบก่อนเพราะว่าของมันก็อย่างที่ผมเคยบอกไปคือผมขายไปผมไม่ได้ของที่แบบว่าที่ต้องการมาเลยทุกคนคิดดูดิ ไอ้อย่างผมอยากจะทำน้อง ตัวนี้
อ่อนหัดเสีย
น้องคางุระผมอยากทำน้องคางุระมากนะแต่ว่า
ยามากกว่านี้
ในช่องของ อุปกรณ์ตรงนี้ในซิตครีผมจะใส่เป็นซิตครีอ่ะ แล้วเป็นพลังโจมตีทั้งหมด ดูดิ คุณคิดดูผมฟาร์มมาผม <laughs> ผมไม่ได้เลยเว้ยฮัลโหล <laughs> ผมไม่ได้เลยจริงๆทุกคนมันก็เลยแบบเนี่ยต้องมาเบรกอะไรอยู่แบบอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะช้ามันอยู่ที่ดวงนั่นแหละดวงผมแม่งไม่ดีเว้ย แค่ <laughs> นั้นเลยนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะ ผมเห็นเอ่อ วิวยอดคนดูในคลิปผมผมก็ดีใจนะคนแบบ ลงทีสี่ห้าร้อยวิวผมโหโคตรดีใจเลยอะ ยอด sub ผมก็เพิ่มเป็นสี่สิบโอ้ยดีใจดีใจสุดๆเอาให้ทุกคนดีใจสุดขอบคุณที่เข้าแล้วจนขอบคุณที่สนับสนุนทุกคนนะขอบคุณทุกการกดไลค์นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมเลยครับผมกดไลค์กด sub นะเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ